สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุขุสุคนนะครับเด้อมาเด้อครับพี่น้องกินหนึ่งไก่ครับพี่น้องกับผักครับพี่น้องแปดซาไก่ ได้ไก่มากครับพี่น้องขาหนึ่งหนึ่ง ครับพันผักครับพี่น้องเมียงผัก นี่ครับพี่น้องผัก ผักกับบ่หลายอย่างครับพี่น้องสองสามอย่างครับพี่น้อง ครับพี่น้องน้ำจิ้ม เทเอาครับพี่น้อง ครับพี่น้องเนื้อไก่ ตอนนี้ใหญ่นะครับพี่น้อง ห่อผักครับพี่น้อง สองสามคำครับพี่น้องยามเช้า เทลงครับพี่น้องน้ำจิ้มสองอย่างครับพี่น้อง น้ำจิ้มเปรี้ยวหวานครับพี่น้องน้ำจิ้มเปรี้ยวกับหวานกับน้ำจิ้มถั่ว แซ่บๆครับพี่น้องยามเช้า ห่อผักครับพี่น้องตามจริงต้องมีข้าวปุ้นนำนะครับพี่น้อง ข้าวปุ้นเอาลงใส่นำ มื้อนี้ผักก็บ่หลายอย่างครับพี่น้อง บ่ได้ไปตลาดครับพี่น้อง เอาซ้ำมีอยู่เรือนนะครับพี่น้องซ้ำมีในตู้เย็น ครับพี่น้องเนื้อไก่ลงหลายๆ เรียบร้อยครับเบิดครับตัวนี้ เทลงคือกันครับพี่น้อง หย่อยปอกๆเลย ผักเบิดแล้วครับพี่น้อง กินไก่ต่อครับพี่น้องผักเบิดแล้ว
ผักบักหลายหนึ่งคือบ่เอามากิน
แซ่บๆนำกันครับพี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับพี่น้องไปแล้วครับสวัสดีครับ